อ้าว สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน ช่างมาแล้วนะคะวันนี้
ข้อจำกัดมันคือความค้นภาษีสังคม
อ้าวเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆช่างก็ต้องหมุนให้ดูก่อนว่าทรงผมที่ลูกค้ามาเนี่ยยาวขนาดไหน มีลักษณะไหน อ้าว วันนี้เนาะช่างก็จะขึ้นฐานทรงโดยฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ อ้าว ฐานผมลูกค้าเนี่ยยาวมากเนาะ ช่างก็เคยบอกเพื่อนๆทุกคนแล้วว่าฐานผมที่ยาวเนี่ย เราจะขึ้นฐานทรงโดยการใช้หวีใหญ่ตัดความยาวก่อน หรือเราจะใช้ฟันรองขึ้นเลยก็ได้ แล้วแต่ว่าใครจะถนัดอย่างไหนนะคะเพื่อนๆ แต่ในลักษณะของฐานผมลูกค้านี้ช่างก็ใช้ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ ขึ้นฐานทรงเลย แต่ช่างก็เคยบอกในคลิปก่อนๆไปว่าการที่เราขึ้นฐานทรงโดยฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า เนี่ย ซึ่งฐานของฟันเนี่ยมันสั้นใช่ไหมคะ เราอาจจะเกิดการไถผิดพลาด ทำให้ฐานผมที่เราต้องการที่จะปั้นฐานทรงให้ได้เนี่ย มันอาจจะแหว่งได้เนาะ อ่า เราช่างก็เลยบอกว่าถ้าเรามีความชำนาญแล้วเนาะ จากการที่เราใช้อุปกรณ์ตัวช่วยเนี่ย เราก็สามารถใช้ฐานทรงขึ้นฐานทรงเลยเบอร์ หนึ่งจุดห้า ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เวลาช่างไถอ่ะ ช่างก็จะไม่กดนะ ช่างก็จะใช้วิธีการเผินๆเนาะ ในการปั้นรูปฐานทรงให้ได้ตามที่เราต้องการ ในลักษณะวันนี้ของฐานผมลูกค้าเนาะเพื่อนๆเนาะ ด้านบนก็จะมีความบางนะคะ ส่วนด้านข้างฐานผมลูกค้าเนี่ยจะเป็นลักษณะของผมที่ร่วงนะคะ แล้วก็มีความลักษณะเป็นแหว่งๆเป็นจุดๆนะคะ วันนี้ช่างก็เลยตัดในลักษณะเป็นรองทรงกลางไม่มีขอบนะคะ ขึ้นฐานทรงโดยการใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า แล้วตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ช่างก็จะใช้เบอร์หนึ่งนะคะ ในการเก็บรายละเอียดนะคะ เชื่อมระหว่างเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ เอาเพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหม ท้ายทอยลูกค้าเนี่ยลักษณะของฐานผมเนี่ยจะงอนซ้ายงอนขวานะคะ เราก็สามารถที่จะ อ่า ใช้ปัตเตอร์เลียนคว่ำก็ได้ หงายก็ได้นะคะ ย้อนผมนะ เพื่อที่จะได้ตัดเห็นไหม สังเกตช่างไหม เพื่อที่จะทำงานง่ายขึ้นนะคะ เราสามารถคว่ำปัตเตอร์เลียนได้นะคะ เพื่อนๆ อ่า นี่ ช่างก็จะใช้เบอร์หนึ่งเนาะ ในการสะกิดขอบเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อประหยัดในการใช้หวีเล็กหรือหวีใหญ่ในการเก็บทรงนะคะ เพื่อนๆ เนาะ อ่า ลักษณะของฐานผมนะคะ อย่างที่ช่างบอกไปเนาะ อ่า หลังจากนั้นเหมือนเดิมเพื่อนๆคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ
ครับ
ช่างก็เหมือนเดิมเราต้องเก็บรายละเอียด อ่า โดยการตัด อ่า ช่างจะใช้การตัดก่อนนะคะ สังเกตดูช่างจะไม่จับจีบส้มด้านบน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ช่างจะจับจีบส้มเฉพาะด้านข้าง เพราะว่าด้านบนฐานผมลูกค้าเนี่ยบางมากเนาะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปตัด เราก็ใช้การพิจารณาดูว่า เออ ควรตัดแค่ไหน ไม่ควรตัดแค่ไหนนะคะ อ่าช่างก็พิจารณาดูแล้วว่าฐานผมลูกค้าด้านบนเนี่ยบาง
ย่อย่อ
ช่างก็จะตัดจีบส้ม ตัดความยาวเฉพาะด้านข้างนะคะ อ่า เพื่อรักษาฐานผมด้านบนไม่ให้บางมากเกินไป ถ้าตัดปุ๊บมันก็จะมีความรู้สึกว่าบางนะคะ ช่างก็เลยจะจับจีบส้มเฉพาะด้านข้างและก็ด้านหลังของลูกค้านะคะ สำหรับทรงผมทรงนี้ในการออกแบบของช่างเนาะ
เคยเห็นแล้วค่ะ พอถึงเวลาจริง
ช่างจะไม่ตัดขาวนะเพื่อนๆนะเพราะว่าฐานผมลูกค้าเนี่ยร่วงเป็นจุดๆเนาะ
มันไม่ไม่ไม่ถนัด
อย่างที่บอก อ่า มันก็คือตัดไปแล้วก็พิจารณาไปเนาะว่าเราควรจะออกแบบแค่ไหนประมาณไหน ลูกค้าชอบสูงชอบกลางชอบต่ำประมาณไหน เราก็ออกแบบให้เหมาะกับฐานผมที่ลูกค้ามานะคะ อ่า ตอนนี้ก็คือพอตัดเสร็จปุ๊บช่างก็จะซอยนะคะเพื่อนๆ
มันต้องเหมือนอะไรที่มัน support เราเหมือน
ให้เพื่อนๆดูนะเทคนิคการซอยนะคะ
เหมือนโลกอวกาศอย่างนั้นอ่ะหนูว่าน่าจะใช้น่าจะใช้ได้ต้องทำเหมือนโลกอวกาศอย่างนั้น
เพื่อนๆอย่าซอยย้ำนะ อ่ายกหวียกกรรไกรไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ
ต้องให้มันแบบการที่ เราจะไปทางไหนให้มัน support
อ่า ส่วนไหนที่มันหนามันก็จะออกเนาะ ถ้าส่วนไหนมันไม่หนามันก็ไม่ออก มันก็จะดูเป็นปกติธรรมดานะคะ อ่า ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาดูช่างเก็บรายละเอียดส่วนด้านข้าง
ดูแล้วไปไปไม่รอด
นะคะ กันขอบบริเวณรอบศีรษะนะคะ
แต่ ทำ
มันแค่เป็นข้อต่อมาเงี้ยแล้วก็นั่งอย่างเงี้ย
เพื่อนๆอ่า สำหรับคลิปนี้เนาะ
คนน่ะตัวสั้นตัวยาวไม่เท่ากัน
ช่างก็ เน้นในเรื่องของการ ขึ้นฐานทรงแล้วก็ดู ดู ดู ดูบริเวณศีรษะ ดูกะโหลกศีรษะ ดูเส้นผมที่มาว่าเป็นลักษณะไหนอะไรยังไงนะคะ เนี่ยช่างก็ต้องเก็บรายละเอียดนะ การขึ้นฐานทรงนะเพื่อนๆมันขึ้นไวนะ แต่ถ้างานที่มันจะสวยมันก็คืองานการเก็บรายละเอียดเนาะ เออ ถ้าเราเก็บรายละเอียดดี รายละเอียดเนี้ยบเนี่ย มันก็จะทำให้งานของเราเนี่ยออกมาดี แต่ในลักษณะของฐานผมลูกค้าที่เป็นแหว่งๆจุดๆเนี้ย เราจะให้เป๊ะสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนฐานผมคนที่ไม่มีการร่วงการแหว่งเนี่ย มันก็ไม่ใช่เนาะ ฐานผมเข้ามาแค่ไหน เราพยายามตัดให้มันสวยได้มากที่สุดนะคะ ฐานผมลูกค้าของช่างเนี่ย ด้านขวาเนี่ยเขาจะแหว่งเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นส่วนด้านซ้ายเนี่ย เวลาตัดแล้วอะผมมันจะลู่สวยงามนะคะ ฐานผมสองข้างก็จะไม่เหมือนกัน เวลาช่างตัดผมไปเนี่ย ช่างก็จะอธิบายให้ลูกค้าฟังเนาะว่าเออ ฐานผมพี่อย่างเงี้ยร่วงนะ เกิดจากอะไร พี่ใส่เจลไหม หรือว่าพี่ พี่ไปทำอะไรมาบ้างทำให้ฐานผมร่วงอ่ะเราก็มีเรื่องคุยกับลูกค้าได้แล้วเราก็แนะนำลูกค้านะช่างตัดไปช่างก็แนะนำไปว่าเออถ้าพี่ไม่มาตัดไม่ได้มาตัดกับที่ร้านเนาะถ้าไปตัดที่อื่นเนี่ยฐานผมอย่างพี่เนี่ยอย่าให้เขาตัดขาวเนาะ
ใครก็หวีได้มันเป็นแสนคนก็ซื้อ
เพราะว่าตัดขาวเนี่ยฐานผมเรายิ่งร่วงมันก็ยิ่งทำให้เรา
หนูว่า
ผมเหลือน้อยนะ
ดีนะมันไม่ใช่ ง่าย
มันก็ ไม่หล่อเนาะไม่เหมาะกับใบหน้า
ๆ
ถ้าฐานผมเราบางขนาดเนี้ยเอ่อเราก็
ตัวไม่เลื่อนหรอ
ควรที่จะตัด
หนูหนูไม่ชอบเหมือนกันแต่หนูว่ามันไม่
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้มัน
work
ขาวมากเนาะ ถ้าตัดลักษณะเนี้ยเออ
มัน หนูไปหนูมา
มันจะสวยพอดี
ถ้ามัน work จริงจะต้องมีคนรีวิวแล้วแฟชั่น
ช่างก็จะแนะนำลูกค้านะคะเวลามาตัดผมกับช่างเนาะช่างก็จะหาเรื่องคุยอย่างนี้แหละนะคะเพื่อนๆ
มีคนรีวิวเออผมนี้ค่ะ แล้วหนูก็ บอกว่า
แล้วถ้าใครมีลักษณะหนังผมเส้นผมเสียเส้นผมร่วงช่างก็บอกเออ
ถ้ามัน work ที่ไหนที่ไหนหนูต้องติดต่อตามสถานีพวกยูทูบ
แนะนำว่าควรใช้อะไรควรทำยังไงนะคะ
พวกที่เขาใช้ผม เวิร์กเลย
ถ้าไปโกกผมเองควรทำยังไงช่างก็จะแนะนำลูกค้าเลยนะคะ
ผมหล่น
อืม นี่เห็นไหมคะ เห็นผมด้านซ้ายของลูกค้าไหมคะ ผมด้านซ้ายจะไม่มีลักษณะแหว่ง แต่มีก็คือเป็นจุดนิดๆ แต่ถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งเนี่ย อ่า พอมาดูด้านหน้าช่างก็จะเช็คเนาะ ด้านหน้าช่างก็หวีมาปุ๊บ อ้าว เอาแค่ไม่บังตาเนาะ
แปดล้านเก้าทั่ว
แต่ช่างจะไม่จับจีบส้มนะ เพราะว่าฐานผมด้านบนน่ะบางมาก เห็นไหมคะ แค่นี้เองนะคะ อ่า เราก็พิจารณาดูว่าอ๋อแค่นี้มันโอเคแล้วมันก็ไม่จำเป็นจะต้องตัดให้ครบสเต็ปโดยรอบศีรษะเนาะ
สวยมากยอด
พิจารณาเอานะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้เนาะ ช่างก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้นะ เพื่อนๆคนไหนชอบกดไลค์กดแชร์ให้ช่างด้วยแล้วกันเนาะ สำ อ่า ช่างก็ต้องขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมช่างในยอด ของเดือนนี้ ช่างไปดูในยอดของที่เพื่อนๆเข้ารับชมเนาะ ก็ตกประมาณ สองพัน คนภายใน ยี่สิบแปด วัน ช่างก็ขอขอบคุณมากเนาะ ถ้าใครชอบช่างก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างบ้างนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆ
อ่าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ
บายบา ย อ้าว ดูช่างหมุนค่ะ
ก็ทรงประมาณนี้ได้ถ้าขาวปุ๊บจบ ขาวสวยๆ ขอบคุณสำหรับพรีเซนเตอร์ค่ะ